สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 น.ถึง 15:30 น.ผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะเริ่มต้นรายการแบบนี้เช่นเคยค่ะเราจะนำเสนอข้อมูลข่าวสารสาระสำคัญในทุกมิติเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโรคภัยใกล้ตัวค่ะกับโรคระบาดที่มีอยู่รอบตัวเราใกล้ตัวเราในเวลานี้มีอะไรบ้างแล้วจะมีวิธีการดูแลป้องกันตนเองคนที่คุณรักและคนในครอบครัวให้ปลอดภัยอย่างไรในขณะเดียวกันค่ะเราจะมาบอกถึงสัญญาณเตือนภัยสุขภาพมีอาการแบบนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าคุณกำลังมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไรแล้วจะมีวิธีการดูแลตนเองเป็นพิเศษแบบไหนเพราะเราเชื่อเสมอมาโดยตลอดเลยนะคะว่าถ้าเกิดทุกคนรู้เท่าทันจะสามารถป้องกันโรคภัยไข้เจ็บได้อย่างแน่นอนวันนี้ติดตามรายละเอียดไปด้วยกันได้ในช่วงคนทันโรคค่ะ
สำหรับหลายคนกาแฟคือเพื่อนคู่ใจที่ช่วยปลุกพลังยามเช้าและช่วยให้เราพร้อมลุยงานได้อย่างเต็มที่ แน่นอนว่าการดื่มในปริมาณที่เหมาะสมย่อมมีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ถ้าดื่มมากเกินไปแล้วก็จะเป็นอย่างไร มีงานวิจัยหลายชิ้นแสดงให้เห็นว่าการดื่มกาแฟมากไปอาจเพิ่มความเสี่ยงบางอย่างต่อสุขภาพได้ 1. กระตุ้นอาการปวดหัว หลายคนดื่มกาแฟเพื่อบรรเทาอาการปวดหัวแต่การดื่มมากเกินไปเป็นตัวกระตุ้นให้ยิ่งปวดหัวรุนแรงหรือไมเกรนได้ อย่างที่ผลการศึกษาในสหรัฐอเมริกาพบว่ายิ่งดื่มคาเฟอีนในปริมาณที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความเสี่ยงจะเกิดอาการปวดหัวรุนแรงหรือไมเกรนเพิ่มยิ่งขึ้น สอดคล้องกับการศึกษาอีกชิ้นที่ระบุว่าผู้ใหญ่ที่มีอาการปวดหัวไมเกรนแบบเป็นๆหายๆเมื่อดื่มคาเฟอีนหลายแก้วในวันเดียว สามารถเพิ่มโอกาสการเกิดไมเกรนในวันนั้นเพิ่มขึ้น เนื่องจากคาเฟอีนจะไปรบกวนการทำงานของสารสื่อประสาทในสมองที่ควบคุมความเจ็บปวด และยังทำให้คุณภาพการนอนหลับแย่ลงอีกด้วย ส่งผลให้ร่างกายมีความไวต่อสิ่งกระตุ้นที่ทำให้ปวดหัวมากยิ่งขึ้นนั่นเอง 2. คุณภาพการนอนแย่ลง อย่างที่รู้กันว่าการดื่มกาแฟ โดยเฉพาะในช่วงเย็นไปจนถึงก่อนเข้านอน ทำให้การนอนหลับได้ยากยิ่งขึ้นอยู่แล้ว และการที่คนเราดื่มกาแฟหลายแก้วต่อวัน คาเฟอีนเข้าสู่ร่างกายในปริมาณมาก ยิ่งทำให้รู้สึกกระสับกระส่าย วิตกกังวลจนนอนไม่หลับ ต้องใช้เวลานานกว่าจะนอนหลับได้ อีกทั้งยังไปลดระยะเวลาของการนอนหลับลึกอีกด้วย และกระตุ้นให้ตื่นกลางดึกบ่อยขึ้น ส่งผลให้ประสิทธิภาพและคุณภาพการนอนโดยรวมแย่ลงไปด้วย 3. อาจเป็นความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด การดื่มกาแฟในปริมาณที่เหมาะสมส่งผลดีต่อหัวใจ แต่การดื่มมากเกินไปอาจเพิ่มความเสี่ยงได้เช่นกัน งานวิจัยหลายชิ้นชี้ให้เห็นว่ากาแฟ 3-5 แก้วต่อวันเป็นประจำ สามารถลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ดื่มกาแฟเลย แต่บางการศึกษากลับพบว่าการดื่มกาแฟมากกว่า 6 แก้วต่อวันขึ้นไป อาจมีความเชื่อมโยงกับความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดเพิ่มมากขึ้นเล็กน้อย ดังนั้นเพื่อสุขภาพหัวใจที่ดี ควรดื่มกาแฟในปริมาณที่เหมาะสม คือไม่เกิน 3-5 แก้วต่อวัน และเลือกดื่มกาแฟดำหรือกาแฟกรอง เพื่อลดสารไดเทอร์พีนที่เป็นสาเหตุของการเพิ่มไขมันเหลว และไตรกลีเซอไรด์ในเลือด ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของโรคหัวใจได้ 4. อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะกระดูกพรุน การดื่มกาแฟในปริมาณมากอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพกระดูก โดยเฉพาะในผู้หญิง เห็นได้จากงานวิจัยหลายชิ้นที่แสดงให้เห็นว่า ผู้หญิงที่ดื่มกาแฟมากกว่า 3-4 แก้วต่อวัน มีความเสี่ยงที่จะเกิดกระดูกหักเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มที่ร่างกายได้รับแคลเซียมจากอาหารไม่เพียงพอ นอกจากนี้ การศึกษาในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนที่บริโภคคาเฟอีนเกิน 300 มิลลิกรัมต่อวัน เทียบเท่ากาแฟชง ขนาดประมาณ 240 มิลลิกรัม หรือ 2-3 แก้วต่อวัน ยังพบว่ามีการสูญเสียมวลกระดูกที่กระดูกสันหลังในอัตราที่เร่งขึ้น เมื่อเทียบกับผู้หญิงที่บริโภคคาเฟอีนในปริมาณต่ำกว่า สาเหตุหลักมาจากคาเฟอีนเป็นตัวสำคัญที่ขัดขวางการสร้างกระดูก มีส่วนเร่งการสลายของกระดูก อีกทั้งยังไปรบกวนการดูดซึมแคลเซียม ซึ่งเป็นธาตุจำเป็นสำหรับการสร้างความแข็งแรงของกระดูก ปัจจัยเหล่านี้ส่งผลให้ความหนาแน่นของกระดูกลดลง และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะกระดูกพรุนได้ 5 ความเสี่ยงต่อหญิงตั้งครรภ์ หญิงตั้งครรภ์ก็ควรจำกัดปริมาณการดื่มกาแฟ เพราะการบริโภคคาเฟอีนมากเกินไปส่งผลกระทบต่อทั้งแม่และทารกในครรภ์ โดยมีงานวิจัยหลายชิ้นพบว่าการดื่มกาแฟในปริมาณมากอาจเป็นความเสี่ยงให้ทารกมีน้ำหนักแรกเกิดต่ำ ตัวเล็กกว่าปกติเมื่อเทียบกับอายุครรภ์ และแม้กระทั่งความเสี่ยงในการคลอดก่อนกำหนด นอกจากนี้หากคุณแม่ได้รับคาเฟอีนทั้งจากกาแฟและอาหารอื่นๆ มากกว่า 200 มิลลิกรัมต่อวัน ยังมีความเสี่ยงต่อการแท้งบุตรเพิ่มขึ้น 2 เท่า เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้รับคาเฟอีน ทั้งนี้ข้อสันนิษฐานว่าคาเฟอีนทำให้หลอดเลือดหดตัว และอาจลดการไหลเวียนของเลือดไปยังมดลูกและรก จึงส่งผลกระทบต่อพัฒนาการของทารก ในขณะเดียวกันคาเฟอีนยังอาจไปรบกวนการทำงานของฮอร์โมนที่สำคัญต่อการตั้งครรภ์ได้อีกด้วย เพื่อความปลอดภัย หญิงตั้งครรภ์จึงควรจำกัดปริมาณคาเฟอีนให้อยู่ในระดับที่ไม่เกิน 200 มิลลิกรัมต่อวัน หรือเทียบกับการดื่มกาแฟไม่เกินวันละ 1-2 แก้ว อย่างไรก็ตามประเด็นการแท้งบุตรยังมีการศึกษาเพิ่มเติม เนื่องจากปัจจัยอื่นๆ เช่น เชื้อชาติ อายุของมารดา พฤติกรรมการสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์เป็นต้น ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเช่นกัน
เสด็จสู่ฟากฟ้าสุราลัย พระมหากรุณาธิคุณ จารึกในใจไทยชั่วกาล ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร พนักงานและลูกจ้าง ธนาคารออมสิน
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
เข้าสู่ช่วงสุขภาพดีกับดรอรวรรณค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณหมออรวรรณกิจเฉวงกุลจะมาให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม คือดูแลทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อช่วยทำให้เรานั้นแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค สิ่งที่คุณหมอแนะนำเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ ในขณะเดียวกันคุณหมอจะมาบอกถึงเรื่องของนวัตกรรมสุขภาพ ซึ่งก็เป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียว ที่จะทำให้เรานั้นดู smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลด้วย วันนี้คุณหมอจะมาให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพในเรื่องอะไรเป็นพิเศษ ติดตามไปด้วยกันในช่วงสุขภาพดีกับดร.อรวรรณค่ะ
เวลาพูดถึงคอเลสเตอรอลนะเราก็จะรู้ว่า คอเลสเตอรอลใครๆคิดว่ามีแต่ตัวร้าย แต่คอเลสเตอรอลก็จะแบ่งเป็นตัวร้ายและตัวดี ตัวร้ายก็จะมี 2 ตัว LDL กับไทรกลีเซอไรด์ส่วนตัวดีก็เป็น HDL นะคะ ถ้าตัวไทรกลีเซอไรด์นี่มาจากแป้งและน้ำตาลนะคะ แป้งและน้ำตาลพวกคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็จะไปเปลี่ยนเป็นคอเลสเตอรอลที่เรียกว่าไทรกลีเซอไรด์เปลี่ยนที่ตับนะคะ ส่วน LDL เนี่ยก็จะเป็นตัวไขมันเลวอันหนึ่งซึ่ง แบ่งง่ายๆเป็น 2 ชนิดเป็น L จริงๆมีตามน้ำหนักของความเล็กใหญ่ของโมเลกุลของ LDL ค่ะ การเกิดโทษเนี่ยก็จะแบ่งเป็น oxidize กับ non oxidize oxidize ก็คือมันเกิด oxidation เกิดการเปลี่ยนแปลงให้มันกลายเป็น oxidize มันจะไปเกาะตัวเกิดการอักเสบเนี่ยเกาะตัวตามผนังหลอดเลือดได้ทำให้เป็น plaque ซึ่งเรากลัวกันเรื่องคอเลสเตอรอล plaque ก็คือ LDL ตัวที่เป็น oxidize นั่นเอง เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยการเจาะเลือดถ้าบอกว่า LDL สูงบางทีเราก็จะเจาะ ส่ง ละเอียดขึ้นไปว่าเป็น oxidize ไหม เพราะ oxidize เป็นตัวที่ก่อปัญหานะคะ ถ้าเผื่อเป็น oxidize เราก็ต้องหาวิธีกำจัด แต่ถ้าเผื่อมันไม่ใช่ oxidize เนี่ยก็ ความกลัวก็จะน้อยลง การที่มันเกาะทำให้เส้นเลือดเกิด plaque ก็จะทำให้การไหลเวียนโลหิตไม่ดี ที่เราห่วงมากๆก็คือมันเกิด plaque อุดกั้นที่เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจหรือสมองทำให้เกิด stroke ซึ่งการอุดกั้นเนี่ยถ้าเผื่อไม่ถึง 80% ก็จะไม่ค่อยเกิดอาการ แต่พอมันถึง 80 ปุ๊บเกิดอาการได้ทุกเมื่อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสนใจที่ oxidized LDL ตัว HDL เป็นไขมันชั้นดีเนี่ยซึ่งสามารถจะ สร้างได้เองร่างกายสร้างได้เองนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะอาจจะมาจากการออกกำลังกายที่ดีเนี่ยก็จะพอนี่ก็จะมี HDL ขึ้น 2 ก็คือทานอาหารที่มีประโยชน์ซึ่งเป็นไขมันชั้นดี เช่นโอเมก้า 3 นะคะ พวกที่ได้จากธัญพืช พวกไขมันหรืออะโวคาโดแบบนี้ค่ะ จะเพิ่ม HDL HDL เป็นไขมันชั้นดีตรงที่มันไปละลาย plaque ออกจากเส้นเลือด ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เราเป็นโรคที่เกิดจากภาวะเส้นเลือดอุดกั้นทั้งหลายนะคะ ให้มันแน่ชัดไปอีกอย่างก็คือเอาค่าของ LDL ที่เราเจาะได้หารด้วย HDL LDL หารด้วย HDL เนี่ยมันถ้า LDL มากกว่า HDL เยอะเนี่ยก็คือมากกว่า 3.5 เนี่ย สัดส่วนมากกว่า 3.5 ปุ๊บเนี่ยโอกาสที่จะเกิดโรค stroke โรค cardiovascular เนี่ยจะสูง แต่ถ้าไปอยู่ระหว่าง 2.5 ถึง 3.5 ก็ความเสี่ยงปานกลาง แต่ถ้าต่ำกว่า 2.5 ก็คือความเสี่ยงน้อย ก็จะช่วยให้การดูแลคนไข้เนี่ย ว่าจะ เร่งด่วนแค่ไหนก็อยู่ที่เราสามารถ ดูการคำนวณแบบนี้เพื่อความละเอียดแม่นยำ เพราะปัจจุบันทุกอย่างเราอยากจะเป็น precision medicine ทำอะไรให้มันแม่นยำแล้วก็รักษาให้ถูกจุดที่สุดค่ะ
หลายคนทราบกันดีว่าปัจจุบันโรคร้ายมีเพิ่มสูงขึ้นทุกวัน หน่วยงานด้านสาธารณสุขจึงรณรงค์ให้บริโภคอาหารให้เป็นยา ดังที่ภูมิปัญญาท้องถิ่นชาวอีสาน โดยเฉพาะแถบจังหวัดนครพนมมุกดาหาร ที่มีการบริโภคข้าวให้เป็นยา โดยเปลี่ยนจากการบริโภคข้าวธรรมดามาเป็นข้าวกล้อง ซึ่งอุดมไปด้วยประโยชน์มากมายแต่นอกเหนือจากนั้นคือการเปลี่ยนโฉมข้าวจากข้าวกล้องที่มีประโยชน์มากอยู่แล้วให้มีสรรพคุณเพิ่มมากขึ้นเหมาะกับคนที่รักสุขภาพนั่นคือข้าวกล้องงอกหรือชาวอีสานเรียกข้าวหางงอก
ประโยชน์ของข้าวฮางงอกก็คือ มันจะมีพวกวิตามิน B1 B2 B12 B รวม แล้วก็เป็นมีสารกาบา ที่มันจะช่วย ในเรื่องความจำแล้วก็ป้องกันโรคอัลไซเมอร์นะคะ พวกกล้ามเนื้ออ่อนแรงอย่างเงี้ยคือประโยชน์ พวกปากนกกระจอกอันนี้ก็คือจะป้องกันพวกนี้เลย อันนี้คือประโยชน์ของข้าวฮางนะคะ เดิมทีนี้คือคนสูงอายุสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่มี เครื่องมือในการที่จะ เขาเรียกว่าไม่มีอุปกรณ์ในการทำนาได้เยอะๆแต่ลูกเยอะอย่างคุณแม่ในลูก12 คน ทีนี้ก็เลยข้าวไม่พอกินพอข้าวไม่พอกินคุณแม่ก็เลย เห็นข้าวที่มันเลยระยะน้ำนมมันน่ะก็เลยไปเกี่ยวข้าวนั้นมาแล้วก็มานึ่งแล้วก็ไปตากแดดให้แห้งแล้วก็มาทำข้าวซ้อมมือเนาะ พอกินแล้วก็มันมีประโยชน์นะคือเขาไม่ป่วยไม่อะไรแล้วก็สุขภาพดีด้วยนี่คือเป็นที่มาของข้าวฮางว่าเนื่องจากว่าข้าวไม่พอกินก็เลยต้องไปเก็บข้าวที่อายุมันครบไปเก็บก่อนครบกำหนด ค่ะมาทำให้ข้าวให้ลูกได้กิน มีที่นครพนมแล้วก็สกลนครแล้วก็หนองบัวลำพู แล้วที่หนองบัวลำพูมันจะมีประวัติความเป็นมาคือสามีเขาป่วยแบบ คนแต่ก่อนมันจะไปหาหมอยากใช่ไหมป่วยแล้วรักษาไม่ได้ แม่เขาก็เลยเอาข้าวฮางไปต้มให้กิน พอต้มข้าวพอหยอดคือกินทุกเช้าทุกวันทุกวันพอกินแล้ว ร่างกายก็จะเริ่มเปลี่ยนสีขึ้นจากสีซีดและสีมันจะมีเลือดมีฝ้าอะไรก็ แสดงว่าอันนี้เขาเรียกว่าพอหยอดข้าวต้มแล้วคนป่วยฟื้นนี่คือเป็นที่มาของข้าวพวกนี้แหละข้าวฮางข้าวกล้องนี่แหละที่มันมีประโยชน์มันจะช่วย ซ่อมแซมแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายเราด้วย ถ้าเป็นข้าวฮางระยะน้ำนมนี้เขาจะเก็บเกี่ยว ตอนที่มันเลยข้าวเม่าคือข้าวเลยระยะน้ำนมมามันจะร้อยวันพอดีแล้วก็ไปเกี่ยวเสร็จมาแล้วก็มานึ่งเพราะว่าตอนนั้นมันยังมีความชื้นอยู่ พอนึ่งให้สุกแล้วเราก็ไปตากให้แห้งแล้วก็มา ตำหรือไปกระเทาะเปลือก แล้วก็มาต้มมาหุง อันนี้คือข้าวระยะน้ำนม แต่ถ้า เลยระยะน้ำนมมาแล้วคือเป็นข้าวที่อายุ 120 วันจะเป็นข้าวปกติ ก็คือเอาไปแช่น้ำก่อน 1 คืน แล้วก็ ตื่นเช้ามาก็ล้างน้ำออกแล้วก็มาบ่มอีก 1 คืนก็เป็นเขาเรียกว่าข้าวฮางอก 48 ชั่วโมง แล้วทีนี้วันที่ 2 พองอกมันจะงอกปากออกมานิดนึงเท่ากับปากนกกระจอกเนี่ยตรงนั้นแหละมันจะมีสารอาหารเยอะมีสารกาบ้าสารวิตามิน B1 B2 มันจะเป็นคูณ4เลยในทีนี้ แล้วทีนี้เราก็เอาไปนึ่ง นึ่งคือน็อกสารอาหารไว้นึ่งให้สุก นานอย่างน้อย50 นาที พอนึ่งเสร็จแล้วเราก็ไปตากแดดให้แห้งประมาณ ถ้าอยู่ในโดมพลังงานแสงอาทิตย์ก็จะประมาณวันครึ่ง 1 วันกับอีกครึ่งวัน เสร็จแล้วเราก็ไปสีในโรงสีข้าวกล้องที่เป็นกระเทาะเปลือกหน้าตามันก็จะออกมาแต่มันจะเป็นเม็ดสีทอง นี่เขาก็เรียกว่าข้าวฮางอกระยะ ข้าวฮางอก 48 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็มาหุงมาต้มได้ปกติ ค่ะแต่ว่าสารอาหารมันจะคูณ4ทันทีเลยมันจะเยอะเยอะมาก มันจะป้องกันโรค อัลไซเมอร์กล้ามเนื้ออ่อนแรงพวกนี้พวกกระดูกพรุนพวกนี้
แม่คะอันนี้ใช่ไหมคะข้าวฮาง
ค่ะตัวนี้คือข้าวฮางงอกแต่อันนี้จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่
อา
ค่ะสีก็เลยดำ
อ๋อจะเป็นแบบนี้แต่หรือว่า
ค่ะแต่ถ้าเป็นมะลิ105ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็คือไปหุงได้ไป
หุงได้ไปนึ่งได้ไปทำเป็นโจ๊กไปต้มได้
นึ่งได้ ค่ะแล้วแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างคะทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ แปรรูปเป็นข้าวแตนได้เป็นข้าวตัง
ไหนๆข้าวตังก็คือแปรรูปเป็นอันนี้
ค่ะแปรรูปเป็นตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็เป็นคุกกี้
อืม
ข้าวหอมหรือจะเป็นคุกกี้ข้าวฮางก็ได้เรียกได้ 2ชื่อ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้คือแปรรูปได้
แล้วก็อันนี้น้ำใช่ไหมน้ำข้าวฮาง
อันนี้น้ำนมข้าวกล้องงอก
น้ำนม น้ำนมข้าวก็งอก
จ้ะ
อืม
ก็ถ้าภาษาไอ้สากลเขาก็เรียกว่าข้าวกล้องงอกแต่ภาษาอีสานเขาเรียกข้าวฮางงอกอันเดียวกันค่ะ
อ๋อ อ๋ออันเดียวกัน
ค่ะ
ภาษากลางนะคะเรียกว่าข้าวกล้องงอกนะคะน้ำนมข้าวกล้องงอกแต่ว่าถ้าเป็นภาษาอีสานก็เป็นข้าวฮางนั่นเองนะคะ
กล้องงอก ค่ะ เขาเรียกข้าวฮาง ค่ะ
ก็คือเหมือนที่แม่บอกเอาไปแช่น้ำก่อนแล้วก็เอามา
แช่น้ำค่ะแช่น้ำแช่น้ำให้ตัวนี้มันจะคนละขั้นตอนกับตัวนี้นะตัวนี้คือเอาตัวข้าวนี่ไปแช่น้ำก่อน
ค่ะ ค่ะ
แช่น้ำเสร็จแล้วเราก็เอา พอประมาณนานไปประมาณ6 ชั่วโมงหรือข้ามคืนก็ได้
อืม
แล้วเราเอาผ้าขาวบางมาห่
ค่ะ
อเพื่อให้มันเกิดความร้อนพอเกิดความร้อนปุ๊บมันจะงอกขึ้นมานิดนึง
อืม
แล้วทีนี้เราก็มาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็มาบด มาปั่นให้ละเอียดแล้วก็กรองเอาแต่เนื้อข้าว
ปั่นละเอียด แล้วก็กรอง อา แล้วในนี้ใส่อะไรบ้าง
มีนมจืด
นมจืด
จ้ะน้ำตาลนิดหน่อยเกลือนิดหน่อยแล้ว
ให้กลมกล่อม
ค่ะแล้วแต่รสหวานรสชอบถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ไม่ต้องเติม
อืม
ค่ะ
ข้าวฮางเป็นข้าวสารแปรรูปที่ผลิตขึ้นตามกรรมวิธี ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นชาวอีสานที่มีมาแต่เดิม โดยการนำข้าวเปลือกมาแช่น้ำไว้ เพื่อกระตุ้นให้เกิดสารอาหารต่างๆ จากข้าวเปลือกซึมเข้าไปในเมล็ดข้าว ปัจจุบันข้าวฮางงอกได้รับความสนใจจากกลุ่มผู้รักสุขภาพมากขึ้น ความต้องการมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ทำให้ข้าวฮางงอกนะคะสามารถส่งออกไปยังต่างประเทศได้ ด้วยการงอกของข้าวที่ทำให้ผลิตสารชนิดหนึ่งขึ้นมาเรียกว่าสารกาบาที่มีส่วนในเรื่องของการเพิ่มความจำ มีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย นอกจากนี้ยังมีโปรตีนที่ดี ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของเนื้อเยื่อได้ดี ไม่มีสารกลูเตนที่ทำให้เกิดอาการแพ้ อีกทั้งยังทำให้รู้สึกอิ่มท้องนาน ไม่หิวง่าย จึงสามารถช่วยลดความอ้วนได้ ป้องกันและรักษาโรคเบาหวานได้ดีนอกจากนี้ยังช่วยให้การขับถ่ายสะดวกขึ้น ช่วยดูดซึมไขมันและสารพิษออกจากร่างกายได้ ป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ ป้องกันเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย ป้องกันโรคหัวใจ ไขข้ออักเสบ โรคเกาต์ โรคแก่เร็วเป็นต้น นี่เป็นประโยชน์คร่าวๆที่น่าสนใจของข้าวฮางงอกที่นำมาฝากกันในวันนี้
เสด็จสู่ฟากฟ้าสุราลัย พระมหากรุณาธิคุณ จารึกในใจไทยชั่วกาล ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร พนักงานและลูกจ้าง ธนาคารออมสิน
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวกับข่าวรอบวัน เป็นช่วงเวลาที่ทีมงานของรายการคนหลังข่าวค่ะ จะไปรวบรวมเอาข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ ทั้งเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวและเรื่องที่อยู่ไกลตัวมานำเสนอ แต่มั่นใจได้เลยว่าทุกเรื่องราวที่เรานำเสนอ เป็นเรื่องราวที่มีประโยชน์และสร้างสรรค์ คุณผู้ชมนำไปประยุกต์ใช้และปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณผู้ชมได้ และจะช่วยทำให้คุณผู้ชมใช้ชีวิตอย่างรอบคอบ ไม่ประมาทคุณภาพชีวิตก็จะดีตามมานั่นเอง วันนี้หยิบยกเรื่องราวอะไรมานำเสนอติดตามไปด้วยกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
นายแพทย์ณัฐพงษ์ วงศ์วิวัฒน์ อธิบดีกรมการแพทย์ นำผู้บริหารและบุคลากรกรมการแพทย์ ร่วมกิจกรรมจิตอาสา จัดทำริบบิ้นสีดำ ถวายความอาลัย และแจกจ่ายให้กับประชาชน ในช่วงการไว้ทุกข์ของปวงชนชาวไทย เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงกิจกรรมนี้สะท้อนถึงความร่วมมือและความภักดีของบุคลากรทางการแพทย์ที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเต็มเปี่ยม สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ยืนยันดูแลคุณภาพนมโรงเรียนอย่างเข้มงวดเพื่อให้เด็กไทยได้รับนมที่ปลอดภัยและมาตรฐานมีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน เภสัชกรเลิศชายเลิศวุฒิรองเลขาธิการอย.เปิดเผยว่าโครงการนมโรงเรียนเป็นโครงการสำคัญของรัฐบาลที่ช่วยเสริมโภชนาการและลดภาวะทุพโภชนาการในเด็กโดยแจกนมฟรีให้กับนักเรียนตั้งแต่ระดับก่อนวัยเรียนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 รวม 260 วันต่อปีอย.ร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศตรวจโรงงานผลิตนมอย่างน้อยปีละ 2 ครั้งพร้อมสุ่มตรวจวิเคราะห์คุณภาพทั้งด้านจุลินทรีย์และสารอาหารอย่างต่อเนื่องหากพบไม่ผ่านมาตรฐานจะมีโทษตามกฎหมายและตัดสิทธิ์การจำหน่ายในโครงการทันทีอย.แนะให้เด็กดื่มนมวันละ 1-2 กล่อง ดื่มให้หมดทันทีหลังเปิด ไม่ควรเก็บข้ามวัน โดยนมพาสเจอร์ไลซ์ต้องเก็บอยู่ในอุณหภูมิไม่ต่ำกว่า 8 องศาเซลเซียส ส่วนนม UHT ควรหลีกเลี่ยงแสงแดดหรือความร้อนโดยตรง หากพบกลิ่น สี หรือรสผิดปกติ ควรหยุดดื่มและแจ้งสายด่วนอย.โทร 1556อย.ย้ำนมโรงเรียนคือโภชนาการพื้นฐานที่สร้างสุขภาพและอนาคตที่แข็งแรงให้กับเด็กไทยทุกคน ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงาน Kick Off การนำยางพาราผ่านแดนและเขตควบคุมการขนย้ายยางณกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมเชื่อมต่อไปยังท่าเรือระนองและด่านแม่สอดจังหวัดตากผ่านระบบออนไลน์ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าการดำเนินงานครั้งนี้เป็นก้าวสำคัญในการบริหารจัดการยางพาราอย่างเป็นระบบโดยบูรณาการร่วมกับกรมศุลกากรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อควบคุมการนำยางพาราจากเมียนมาผ่านประเทศไทยไปยังมาเลเซียในพื้นที่นำร่องจังหวัดระนองและตากกำหนดให้บรรจุยางในตู้คอนเทนเนอร์ติดตั้งระบบ GPS และตรวจสอบคุณภาพณจุดต้นทางและปลายทางพร้อมขนย้ายให้แล้วเสร็จภายใน 72 ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีการควบคุมการขนส่งยางภายในประเทศใน 5 จังหวัดผู้ประกอบการต้องขออนุญาตก่อนขนย้ายโดยมีค่าธรรมเนียมเพียง 25 บาทเพื่อป้องกันการลักลอบนำเข้ายางเถื่อนและสร้างเสถียรภาพราคายางอย่างเป็นธรรมให้กับเกษตรกร
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ แน่นอนละค่ะข้อมูลข่าวสารดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพที่ครบถ้วนในทุกมิติแบบนี้ ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเราก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 น.ถึง 15 น.30 น.วันนี้นัดและทีมงานของรายการคนหลังข่าวทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ